ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆบ้านนาสวนไร่ และเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศทุกๆท่านนะครับ มาวันนี้บ้านนาสวนไร่ก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเพื่อนๆในเรื่องทำนา สี่สิบห้า วันด้วยข้าวกขหกหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งแปลงนะครับของเอ่อคุณสมเกียรติเลิศจำรัดวานิชนะครับ ด้วยการนำเสนอของบ้านนาสวนไร่นั้น ก็มาทำการ ทำนา สี่สิบห้า วันเหมือนบ้านนาสวนไร่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับเป็นพื้นนาที่เกี่ยวไปเมื่อวานก่อนนะครับเพิ่งตัด ตัด ตอสั่งเมื่อเมื่อวานนี้แล้วสูบน้ำเข้าวันนี้แล้วนะครับ ก็จะเริ่มนับตั้งแต่วันวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่หนึ่ง นะครับอีกสิบห้าวันจะหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู ว่าตัดตอสั่งขนาดไหน ถึงจะ ออกมาแล้วแล้วออกรวงดีนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมครับตอนนี้น้ำสูบมาแล้วครับผม ตอนนี้น้ำในนาเริ่ม ขึ้นมาแล้วข้าวต้นข้าวก็เขียวสมบูรณ์ครับของคุณสมเกียรติเลิศจำรัดวานิชนี้ ข้าวเขานี่สมบูรณ์ครับผมสมบูรณ์กว่าของบ้านนาสวนไร่นะครับของบ้านนาสวนไร่อยู่ด้านด้านด้านโน้นครับข้ามข้ามไปอีกแปลงนะครับผม อันนั้นออกรวงแล้ว กำลังตากเกสรครับผม ก็สี่สิบห้าวันก็ได้เกี่ยวนะครับ ฝั่งนี้เลยคุณสมเกียรติเลิศจรัสวานิชก็เลย <laughs> ลองทำมั่งนะครับด้วยการนำเสนอของบ้านนาสวนไร่ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆชมครับผมตอนนี้น้ำน้ำมาแล้วว่า อ่าตัดระดับไหนแล้วก็มันแตก อ่ากอดีแล้วก็แตกยอดดีครับผม นี่ครับสูงกว่าพื้นดินประมาณสิบเซนครับผม ใช้รถไถตัดเลยครับ กระจายกระสังครับผมแล้วตัด ให้เสมอแล้วก็กระจายกระสังไปทั่วๆนะครับ ที่ฟางที่ยังกบตอกระสังอยู่นี้ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยว ลูกข้าวนี้จะแทงโผล่ตอสังทันทีนะครับผม ตอนนี้น้ำน้ำมาแล้วครับ น้ำน้ำขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราสูบ ให้เกือบท่วมเกือบสิบเซนครับผม สิบเซนคือท่วมแปลงนาเลยแปลงข้าวเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยยุบลง เป็นครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วครั้งที่สองก็ตอนข้าวออกรวงแล้วนะครับ สูบน้ำแค่สองครั้งครับผม ภายในสี่สิบห้าวัน เพื่อนๆก็จะได้เกี่ยวข้าว เป็นข้าวข้าวตอครับผม ไม่ได้ย่ำจอสังนะครับเป็นข้าวตอตัดตอสังครับผม อายุนี้จะสั้นครับ ประมาณสี่สิบห้าวัน แปลงนาสาธิตแปลงนาทำแปลงที่สองนี้คือของ อ่าคุณสมเกียรติเลิศจำรัดวานิชนะครับ อ่าพอดีเจ้าของท่าน ไป ดูเครื่องสูบน้ำปลายนานะครับ เดี๋ยวยังไงตอนข้าวออกรวงแล้ว อ่าจะถ่ายให้เพื่อนๆชม นะครับเจ้าของนานะครับ อันนี้อยู่แปลงแปลงถัดไปจาก ของบ้านนาสวนไร่นะครับ ของบ้านนาสวนไร่อยู่ ฝั่งข้ามทุ่งตรงข้าวที่ยังไม่ได้เกี่ยวนี้นะครับ ออกรวงแล้วครับผมของบ้านนาสวนไร่ ก็ตากเกสรแล้วครับผม คาดว่าอีกสิบห้าวันก็จะได้เกี่ยวครับ พอดี เพื่อนๆสนใจนะครับลองทำดูนะครับข้าวอายุสั้นทำสี่สิบห้าวัน ข้าวพันกขหกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรด อีกยี่สิบวันนะครับว่าข้าวขึ้นสวยขนาดไหนครับเพื่อนๆครับฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้ถ้าชอบ
Okay.
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับทำนาสี่สิบห้าวันเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับ พี่น้องชาวนาชาวไร่ นะครับ ของบ้านนาสวนไร่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆยังรักและคิดถึงอยู่เสมอครับ รอพบกันคลิปหน้าครับอีกยี่สิบวันครับข้าว แปลงของคุณสมเกียรติเลิศจำรัดวันนี้นี่ออกรวงพอดีครับผม ต้นข้าวอันนี้ของบ้านนาสวนไร่นะครับอายุได้หนึ่งเดือนครับผม ก็น่าจะอีกสิบห้าวันครับอีกสิบห้าวันก็น่าจะ เหลืองหางแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ครับผมก็รวมแล้วน่าจะอยู่ประมาณสี่สิบห้าวันครับ นี่ครับ ข้าว อ่า อ่าเกี่ยวแบบว่า ไม่ต้องล้มตอซังครับผม เกี่ยวแล้วก็ตัดตอซังแล้วก็ออกเลยครับผม เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ แปลงนาของบ้านนาสวนไร่นะครับ แต่ที่ทำเมื่อเมื่อต้นคลิปนี้ก็ของคุณสมเกียรติเลิศจำรัดวานิชนะครับแปลงนาอยู่อยู่ที่ใกล้ๆนะครับ มาดูของบ้านนาสวนไร่แล้วทำตามนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยาก มีเงิน หรือว่าทำนาได้เก็บผลผลิตไว แบบบ้านนาสวนไร่ก็ลองทำตามนะครับภายในสี่สิบห้าวันด้วยข้าวกขหกหนึ่งนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ผลงานของบ้านนาสวนไร่ ทุกๆแปลงที่เชิญชวนเชิญชวนเพื่อนเกษตรอินทรีย์ ทำกันนะครับเพื่อจะได้มีเงินมีทองนะครับผม อีกสิบห้าวันเดี๋ยวเกี่ยวของบ้านนาสวนไร่เดี๋ยวมาอัพ อัปเกรดให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ของคุณสมเกียรติเลิศจำรัดจำรัดวานิช อีก ยี่สิบ วัน เดี๋ยวจะมาอัปเดตว่า ยาวขนาดไหนนะครับ แปลงที่ถ่ายทำเป็นแปลงที่สองครับผม